เอย เออเงเงละชาเออเงย เออเงเงละชาเออเงย โรงเรียนทิวไผ่งามที่งามสง่า30 ปีกว่าๆอยู่มาอย่างตั้งใจ
30 ปีกว่าๆอยู่มาอย่างตั้งใจ
ปรัชญาเชื่อมั่นที่แข็งแรง Knowledge make man นี่คู่ไง
Knowledge make man นี่คู่ไง
ครูน่าลงเหมือนพ่อครูสาเหมือนแม่ ที่คอยดูแลลูกศิษย์มากมาย
คอยดูแล ลูกศิษย์มากมาย
ท่านเป็นเสมือนทิวไผ่มั่นคงลิ้วล้อลู่ลมเป็นร่มเงาใหญ่แตกดอกออกหนอมาหลายสิบปีมาถึงวันนี้ท่านมีความภูมิใจ
มาถึงวันนี้ท่านมีความภูมิใจ
ด็อกเตอร์ณหทัยก็มาช่วยคิดด็อกเตอร์ณัฐกิจคิดปรับปรุงการใหญ่สร้างมาตรฐานให้ทัดเทียมอินเตอร์ทั้งสองด็อกเตอร์คิดไปทำไป
ทั้งสองด็อกเตอร์ละคิดไปทำไป
ท่านวางแผนงานด้านการศึกษาไม่ต้องกลัวน้อยหน้ากว่าชาติใดๆ
ไม่ต้องกลัวน้อยหน้ากว่าชาติใด
เด็กทิวไผ่งาม เออเงย ช่างมั่นคงองอาจที่เขาเรียกกันว่า smart เหมือนพวกเรานี่ไง
โอมาเถอะนะกะไรแม่มาโอมาเถอะนะกะไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่หน้านวลใหญ่คนไหนที่นึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว ที่ไผ่งามคู่ดีนักเรียนเด็ดเพราะว่าเขาได้เซตหลักสูตรให้เข้าใจในปี53เขาเน้นความมั่นคงเข้มข้นหลักสูตร EST ไงเป็นหลักสูตรผ่านสื่อนั่นก็คือสื่อผสมเน้นสร้างสังคมโดยใช้ MI หลายคนก็คงงงว่ามันดีตรงไหนผมจะบอกให้เข้าใจว่า MI มันคืออะไร
ต้องขอโทษละพี่น้องและผมจะร้องภาษาอังกฤษถ้าผมร้องผิดขอจง
ทำใจ
Is it a multiple intelligence หลักสูตรที่มุ่งเน้นความถนัดทางนิสัย ผมดีใจจังที่ได้เรียนหลักสูตรนี้ก็จะได้รู้เสียทีว่าจะไปเรียนอะไร ผมจะบอกอีกอันหนึ่งละอันนี้ละที่เด็ดคือหลักสูตรที่เซฟ หรืออินเตอร์ยังไง เออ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 โอมาชนะกะไรแม่มาโอมาชนะกะไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่คนไหนที่นึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว
จะพูดถึงครูในโรงเรียนก็มีมากทั้ง
เฉลียวทั้งฉลาดและตีเจ็บกว่าใคร
ไอ้กางเกงขาสั้น
ผมยาวไม่ตัดเล็บ
รับรองว่าจะต้องโดน
เหน็บโดนเหน็บถึงข้างใน
กูโจกูสุระครูเบิร์ดครู
ดุยอุ้ยไม่อยากจะคุย
ผมโดนเยอะกว่าใครหากว่าใครทำผิดและก็
คงทำใจ
และจง
ยืนไว้อะไรให้กับตัวเองถ้าพูดถึงครูหล่อคงไม่พ้นครูพรเทพครูสมชายน่ะหล่อเจ็บครูเป็นเท่เกินชายถ้าครูผู้หญิงจากกิฟซี่ยังสู้ไม่ได้ครูฐานียาก็สวยใสเจอครูอำไพก็เป็นงง
ถ้าแนวน่ารักต้องครูชาวลาและครูปียาสวยสุดทันสมัยและมีทีเด็ดทีเด็ดที่สุดใครโดนก็ต้องสุดนั่นก็คือครูวิไล โอมาชนะกะไรแม่มาโอมาชนะกะไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่คนไหนที่นึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว สวัสดีรุ่นพี่ที่เพิ่งจบทราบว่าแทบสลบกว่าจะจบออกไปและก็ขอยินดีรุ่นพี่ที่สอบได้เข้ามหาลัยอย่างที่ใจใฝ่ฝัน
จะเป็นธรรมศาสตร์หรือว่าจุฬาศิลปากรฮะก็ว่ากันไปส่วนใครที่ไม่ติดแล้วก็ยังพึ่ง
เสียใจ
ยังมีมหาลัยเอกชนอีกมากมาย
แม้จะใช้เงินละหน่อยแต่ผมว่ามันก็คุ้มเพราะมีหนุ่มหล่อสาวสวยตูมตูมอาจถึงใจยกตัวอย่างมอกรุงเทพอันนี้และสุดยอดเพราะสาวๆมันน่ากอดเสียนี่กะไร
ขาวสวยมวยอึม
มีให้ตึมมีให้ตึม
มีแต่อึมๆให้เลือกตั้งมากมาย
แต่ว่าเรียน
ที่ไหนแล้วผมว่าได้ทั้งนั้นเพราะเราจะได้ เรียนกันไงเออเงอเออเออเออเงยเออเงอเออเออเออเงย
โอมาเถิดนะกะไรแม่มา โอมาเถิดนะกะไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่คนไหนที่นึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 
เข้ามาไวไว
ถ้าพูดถึงผลงานที่ผ่านมาโรงเรียนทิวนั้นเจ๋งกว่าโรงเรียนใดๆไม่เชื่อก็ลองดูละถ้วยรางวัลและใบประกาศมีอยู่เดือดด่าไม่รู้จะเก็บกันยังไงไม่อยากจะคุยแต่มันติดเป็นนิสัยกล้าพูดอย่างมั่นใจลูกผู้ชายตัวจริงทั้งคณิตอังกฤษและคอมพิวเตอร์เราได้จนเวอร์ อามั่นใจ
ทิวไผ่งามเขาว่านักบาสเก่งเล่นได้อย่างเจ๋งนะจ๊ะจะบอกให้ลงสนามมาโชว์สเต็ปและเก๊กโชว์ท่าหล่อบาสช่วยกอขอของงอเรากวาดทุกใบ
ไอ้ที่เราเก่งเพราะว่ามีโค้ชที่ชอบชวนไปดู
หนังเพื่อผ่อนคลายและชอบให้เรากินกล้วยกินกล้วยมันเลยทำให้ ขาเราแข็งแรงเออเงอเออเออเออเงยเออเงอเออเออเออเงย
โอมาชนะกะไรแม่มา โอมาชนะกะไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่คนไหนที่นึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวทิวไผ่งามทุกท่าน หลายคนคงจะรู้จักผมดีแต่อีกหลายคนคงจะไม่รู้จักถ้าใครไม่รู้จักเชิญมาฟังกันทางนี้ โย่ ตัวผมนั้นชื่อว่าจ่ายเด็กๆทั้งหลายยกมือไหว้ผมชายหญิงพากันชื่นชมเพราะว่าตัวผมเรียนมาหลายปีวันนี้มารับมาแหละเพื่อจะมาแก้ความผิดที่ทำไว้ด้วยเพลงแรปแหล่จากใจช่วยฟังได้ไหมฟังผมสักทีผมยาวเล็บเท้าไม่ตัดอีกข้างเข็มขัดก็ซัดเต็มที่หนวดเขาไว้ยาวทั้งปีไอ้เรื่องเหล่านี้คือตัวผมเองเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนเพราะซึ่งคำสอนที่ครูมอบให้ทุกคำที่ครูฝากไว้ก็เพื่อจะให้เราเป็นคนดีครูสอนให้ตั้งใจเรียนสอนให้ภาคเพียรด้วยรักล้นปีอยากกราบขอโทษ10 ทีเพราะต่อไปนี้ผมจะตั้งใจเรียนจะเป็นคนใหม่ใส่ปิ้งจะอยู่นิ่งๆและไม่ล่องหนพระเจ้าช่วยกล้วยทอดสุขสนของกูอย่าบ่นพวกเรารักครู
พวกเรารักครู พวกเรารักครู พวกเรารักครู
พวกเรารักครู
ให้มันจริงนะจ๋ายครูจะคอยดู
โอมาเถิดนะกระไรแม่มา โอมาเถิดนะกระไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่คนไหนที่นึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว โอมาเถิดนะกระไรแม่มา โอมาเถิดนะกระไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่คนไหนที่นึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว